สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับหนึ่งครั้งนะครับ ก่อนอื่นที่เราจะไปดู สรุปนะครับหุ้นที่มีวอลุ่มเยอะสุดจากการสแกนนะครับ เราก็ดูสภาพของหุ้นนะครับ
มาแล้วก็กดที่หน้าจอหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็กดที่ สาม จุดด้านมุมขวาบนสุด ก็จะมีคุณภาพขึ้นมาให้ดูตัวบนสุดนะครับ กดเข้าไปเพื่อเลือกมันจะเป็นอะไรก็ช่างนะครับ กดเข้ามาเพื่อเลือกขั้นสูงสุด แล้วก็เลือกร้อย เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับ เท่านี้ท่านก็จะได้รับชมอย่างชัดเจน อย่าลืมเพิ่มเสียงด้วยนะครับ
ตอนนี้ก็ติดลบอยู่เล็กน้อยนะครับ ปิดตลาดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบแปดจุดสี่สาม ก็ลบอยู่เพียง ศูนย์จุดหกเก้า จุดนะครับ ถือว่าน้อยมากๆทีเดียวนะครับ เอ็ม เอ ไอ ก็ลบอยู่ เจ็ด นะครับ อยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบสี่จุดศูนย์หก จุดนะครับ ราคาต่างๆก็ยังคงทรงๆตัวนะครับ เราจะเข้าไปดูการสแกนหุ้นกันนะครับ เพื่อนำมาเก็งกำไรว่าเข้าดีหรือจะออกดีหรือจะเป็นจังหวะอะไรที่ ทำให้เราได้ ดูนะครับ เพื่อใช้ในการตัดสินใจในการลงทุนนะครับ เราจะใช้ตัว เอ็ม เอ close above zero นะครับ คือ เหนือเส้นปะหรือเหนือเส้น zero นะครับสำหรับ เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ แล้วก็ใช้ เอ็ม เอ close close up นะครับ cross up นะครับ จะต้องเหนือขึ้นไป เริ่ม ที่ volume นะครับ เน้นที่ volume นะครับ กด run screen นะครับ เข้าไปนะครับ ก็จะได้เห็นจังหวะของ หุ้นตัวที่มีมากสุดนะครับ หลังจากที่เรามีตัว เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ เป็นตัว ตัวกั้นนะครับ ตัวกรองนะครับ เดิมทีนั้นนะครับ ถ้าเราสแกนปกติก็จะมี ที ที บี เข้ามานะครับ แต่ว่าวันนี้นั้น หลังจากที่เราใส่ตัวตัวข้อแม้ที่เป็น เอ็ม เอ ซี ดี เข้าไปก็สรุปว่า ตัว ตัว ที ที บี ก็หลุดออกจากกรอบนะครับ ตัวนี้ก็ถ้าดูจากตัวนี้ก็จะเห็นว่าตัวที่มีวอลุ่มมากสุดก็จะเป็นตัว SIRI นะครับ SIRI นะครับ SIRI ซึ่งยังคงมีนะครับ มี เอ็ม เอ ซี ดี นั้น sideway up ขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยเข้ามาอยู่ในกรอบ ก็เลยสแกนได้ว่า ในจังหวะที่กำลังจะขึ้นนี้นะครับ ในขณะที่ราคาขึ้นนี้นะครับ ก็มีก็เป็นตัว SIRI นะครับ ซึ่งนะครับถ้าดูจากนี้ก็จะเห็นว่าราคาก็เป็นสีแดงนะครับ แต่ว่า เขาเป็นสีแดงที่บ่งบอกว่าเป็นไส้เทียนเหมือนโดจินะครับ แท่งมีไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่างนะครับ หมายความว่าในวันพรุ่งนี้นั้นนะครับ ซึ่งเป็นวันที่สาม ราคาก็จะเปิดเสมอตัวแล้วก็มีพุ่งขึ้นไปนะครับ ก็จะ sideway up ขึ้นไปที่ด้านบนของ linear regression นะครับ ก็มันน่าจะเป็นอย่างที่ เราคาดการณ์กันเอาไว้นะครับ โดยนะครับ ปกตินะครับ ถ้าราคานะครับ กับเวลานะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับจะเกิดขึ้นอยู่ในกรอบ linear regression สูงสุด และกรอบ linear regression ต่ำสุดนะครับถ้าต่ำสุดก็จะถูกบีบบังคับขึ้นไปที่สูงสุด พอสูงสุดเสร็จก็จะถูกบีบบังคับกลับลงมาที่ต่ำสุด เป็นเช่นนี้เป็น infinity ไปทางขวามือนะครับ ตรงนี้นะครับจากดูตัวภาพที่เคยมาแล้วนะครับ ก็ต่ำสุดก็ถูกบีบบังคับให้กลับลงมาที่ต่ำสุดนะครับ เมื่อต่ำสุดเสร็จต้อง sideway กลับขึ้นไปที่จุดสูงสุดนะครับ ที่ linear regression ด้านบนสุด แล้วพอถึงสูงสุดเสร็จก็จะถูกบีบบังคับให้ลงมาที่ต่ำสุดนะครับ ก็จะเป็นเช่นนี้นะครับ ตามจังหวะนี้นะครับ แนวโน้มนะครับในราคาการเดินทางของราคานะครับฉะนั้นนะครับ จากจังหวะนี้ก็คือดู เอ็ม เอ ซี ดี ยังคงชี้ขึ้นนะครับ อาร์ เอส ไอ ชี้ลงนิดหน่อยนะครับ มีโอกาสที่จะหักขึ้นหักลงนะครับ volume ออกนะครับ volume เป็นการขายนะครับส่วนใหญ่นะครับ ก็จะเป็นการขายทำกำไร แต่ว่าจุดสูงสุดของเขายังไม่เสร็จนะครับ เขาจะต้องขึ้นไปที่จุดสูงสุดของ linear regression ราคาจะต้องไปที่ หนึ่งจุดเก้าเจ็ด นะครับ ก็เข้าใจว่าอีกไปถ้าวันพรุ่งนี้มีโอกาสก็จะมีโอกาสพุ่งขึ้นไปชนเลยทีเดียวก็ได้นะครับ หรือจะจังหวะจะไปอีก สองสาม วันก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับ ดังนั้นท่านนักทุนก็ลองเก็งกำไรดูนะครับ ถ้าเกิดท่านเข้าที่ราคา หนึ่งจุดแปดเก้า นะครับ ราคาก็อาจจะมีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปนะครับทำกำไรให้กับท่านนักทุนได้นะครับ ก็ยังถือว่ายังคงจะทำกำไรต่อนะครับ SIRI ที่มี volume เข้าวันนี้อยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่น แล้วก็มี value อยู่ที่ แสนหกหมื่น นะครับ ถัดมานะครับ เค ที บี นะครับ เค ที บี ก็ยังคง sideway ออกด้านข้างนะครับ แล้วก็มีแท่งเทียนยาวนะครับ มีไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่างหมายความว่าในวันถัดไปก็อาจจะมีราคา sideway ไปทางด้านข้างนะครับ จะเห็นว่าราคากำลัง sideway ด้านข้างแบบนี้นะครับ เพื่อเปลี่ยนแกน linear regression นะครับ แกน linear regression ก็คือแกนสีเขียวสีแดงนี่นะครับเขานะครับจะเปลี่ยนเทรนนะครับ เทรนเดิมก็คือเขาลงมาต่ำสุดเสร็จนะครับเขาก็จะกลับขึ้นไปที่สูงสุด แล้วก็ sideway อยู่อย่างนี้นะครับ จนกว่าเขาเปลี่ยนเทรนก็คือจังหวะของ linear regression จะ sideway up กลับขึ้นไป น่าจะอีกประมาณสัก สองสาม วันนะครับ ราคาจะ sideway ออกด้านข้างไปแบบนี้ จนกว่าเขาจะเปลี่ยน linear regression ให้ sideway up ขึ้นไปนะครับ เมื่อ sideway up ขึ้นไปราคาก็จะค่อยๆ sideway ไปทางลงลงมาล่างสุดนะครับ ก็จะเป็นจังหวะที่ตัวนี้จะเป็นจังหวะคล้ายๆว่ากำลังจะกลับกลับกับเทนนะครับกำลังสร้างเทนแล้วก็ผลักดันราคากลับขึ้นไปนะครับ ทีนี้ราคาของ เค ที บี ก็จะมีโอกาสไปที่ สิบเก้า บาท ยี่สิบ บาท แล้วก็ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม บาทถัดไปนะครับ เห็นได้จากอะไรครับ เห็นได้จาก volume นะครับ แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี ยังคงชี้ถึงออกด้านข้าง แล้วก็ อาร์ เอส ไอ นั้นก็อยู่ที่ หกสิบสาม นะครับ ก็มีโอกาสที่จะกลับขึ้นไปชนเส้น overbought นะครับ ราคาก็อาจจะอยู่แถวๆนี้ก่อนนะครับ sideway ต่อไปนะครับ รอดูกันต่อไปนะครับว่าเขายังสามารถรักษาระดับไปได้หรือเปล่า ถามว่าตัวตอนนี้ตัวนี้จะทำกำไรได้อีกไหม มันก็มีโอกาสแต่นะครับ ก็ยังคงจะต้องอยู่ระหว่าง สิบเจ็ด สิบแปด บาทนะครับ ก็อาจจะรอรับที่ สิบเจ็ดจุดแปดศูนย์ นะครับ แล้วก็ราคาก็จะอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดแปดศูนย์ ถึง สิบแปด สิบแปด บาทกว่าๆนะครับสำหรับตัว เค ที บี นะครับ เพราะว่าการนะครับเราก็เข้าไปดูที่ time frame week นะครับ จะเป็นตัวบ่งบอกว่าโอกาสของเขานั้นกำลังจะค่อยๆ sideway ออกด้านข้างนะครับ sideway up ขึ้นไปนะครับ ถ้าดู time frame week ก็คือเขาต่ำสุดเรียบร้อย ทีนี้เขาก็จะค่อยๆ sideway กลับขึ้นไปที่จุดสูงสุด ก็จะกลับไปที่ราคา ยี่สิบสอง บาทนะครับ แต่ตอนนี้ของ time frame week volume ยังไม่เข้านะครับ แต่ว่า เอ็ม เอ ซี ดี ยังคงชี้ขึ้นนะครับ อาร์ เอส ไอ ก็อยู่ที่ หกสิบ ก็ถือว่าเป็นแนวโน้ม sideway up ขึ้นไปนะครับ อันนี้ก็เรียนให้ท่านทราบว่าเราต้องดูเปรียบเทียบนะครับของ time frame day กับ time frame week นะครับตัวนี้ตัว เค ที บี นะครับมี volume เข้า ห้าแสนสี่หมื่น นะครับ แล้วก็มี value มากถึง เก้าแสนเจ็ดหมื่น นะครับ ถือว่ากำลังมานะครับ ราคา volume แล้วก็ราคา value นั้นมโหฬารนะครับ ระดับหลักแสนห้าแสนขึ้นนะครับ ก็ถือว่ามากทีเดียวนะครับ ถัดมานะครับตัว เอ็ม จี ซี นะครับ เอ็ม จี ซี เป็นอย่างไร ตัวนี้ก็เพิ่งเพิ่งเข้ามานะครับ ราคาก็ขึ้นไปสูงสุด ทีนี้เขาก็ย่อลงมานะครับ ตัวนี้เราก็กะกะเก็งจากอะไรครับ มันก็ดูแล้วก็ยากแล้วก็ยังไม่มีเครื่องมือเต็มที่นะครับ เอ็ม จี ซี เราก็บอกว่าถ้าจะดูเราก็ดูจากตอนนี้ก็คือเขาก็เป็นขาลงนะครับ เพราะอะไรครับ เอ็ม เอ ซี ดี ชี้ลงนะครับ ถ้าเราเห็นตอนนี้เราก็จะเห็นว่า เอ็ม เอ ซี ดี ชี้ลงนะครับ ราคาก็จะลงต่อนะครับ volume ก็เริ่มออกนะครับ เริ่มขายทำกำไรนะครับ เพราะว่าอย่างที่เรียนให้ทราบว่ามันจะไม่แดงทุกวันมันจะไม่เขียวทุกวัน แล้วจะไม่แดงทุกวันนะครับแต่ว่านะครับในวันพรุ่งนี้ก็อาจจะเป็นการกลับขึ้นไปเขียวอีกรอบหนึ่งครับ เพราะว่าแท่งเทียนมันมีสัญญาณไส้เทียนยาวจุดด้านล่างนะครับ ก็บ่งบอกว่าในวันพรุ่งนี้ราคาก็อาจจะเสมอตัวหรือพุ่งขึ้นไปนะครับ เสร็จแล้วราคาก็อาจจะคือจะอยู่ในกรอบ linear regression นี่แหละนะครับ ก็จะไม่เกินกรอบนี้นะครับ ก็อาจจะพุ่งขึ้นไปชนกรอบด้านบนนะครับ ก็อยู่ที่ สิบจุดสี่ศูนย์ นะครับ ถ้าจะไปชนหรืออาจจะไปทิ้งทิ้งแมงเม่าเอาไว้ก็ได้เป็นแบบนี้นะครับ เป็นเหมือนโดจิที่มีไส้เทียนยาวอยู่ด้านบน เป็น hammer กลับหัวนะครับสำหรับในจังหวะถัดไปนะครับ อันนี้เราก็ถ้าดูอย่างนี้เราก็ทราบว่าแน่นอนว่าราคามัน sideway down ลงมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ฉะนั้นท่านนักลงทุนก็ ถ้าเกิดท่านจะเข้าอีกครั้งหนึ่งก็กระไรอยู่นะครับสำหรับหุ้นที่เพิ่ง ไอ พี โอ มาได้ สี่ วันนะครับระมัดระวังนะครับท่านนักลงทุนเดี๋ยวท่านจะเป็นชาวดอยนะครับ ถัดมานะครับ บี ซี บี ที เอช นะครับ บี ที เอช ก็จังหวะก็ค่อยๆ sideway up ขึ้นไปที่สูงสุด เราก็ดูว่ามันถึงกรอบ linear regression ด้านบนหรือยัง หรือชนเส้นสองร้อยวันหรือยังนะครับ ตัวนี้ก็มีโอกาสที่จะค่อยๆ พุ่งเปลี่ยนทิศทางนะครับ ก็ดู เอ็ม เอ ซี ดี ก็ออกด้านข้าง อาร์ เอส ไอ ก็อยู่ที่ ห้าสิบเจ็ด นะครับ volume ก็เข้าเล็กน้อยนะครับ ก็ถือว่าราคาก็ sideway ออกไปด้านข้างนะครับ เราดู time frame week จะเป็นยังไงต่อไปนะครับ time frame week ก็บอกว่าโอ้ ราคาก็กำลัง sideway ขึ้นไปนะครับ ก็อาจจะกลับถ้าไปที่สูงสุดของ time frame week ก็อยู่ที่ เจ็ดจุดเก้าสอง นะครับ ราคาตอนนี้อยู่ที่ เจ็ดจุดเจ็ดห้า นะครับ ราคาก็อาจจะ sideway ขึ้นไปที่ แปดจุดเก้าสี่ ก็เป็นไปได้นะครับ อันนี้ time frame week เพราะอะไรครับ เอ็ม เอ ซี ดี ยังคงชี้ขึ้นนะครับ อาร์ เอส ไอ อยู่ที่ สี่สิบห้า นะครับ ก็ถือเป็นจังหวะที่จะขึ้นไปที่ overbought คือ เจ็ดสิบ นะครับ แล้วก็volume ยังคงไม่มีเข้านะครับ ถ้าเป็น time frame week นะครับ แต่ว่าจังหวะการเคลื่อนตัวของเขานั้นก็แน่นอนว่าเขาลงมาต่ำสุด แล้วก็จะถูกบีบบังคับให้กลับขึ้นไปที่จุดสูงสุด ของ time frame linear regression นะครับ แล้วก็ sideway down ลงมา ก็ sideway up ขึ้นไป แบบนี้นะครับ ก็มีโอกาสอาจจะกลับเทรนนะครับสำหรับตัว บี ที เอช นะครับ รอดูนะครับว่าเขาจะสามารถพลิกเทรนได้หรือเปล่า ถัดมานะครับ เอ พี นะครับอยู่มี volume เข้ามา สองแสนนะครับ แล้วก็มี value สองแสนห้าหมื่น นะครับ จังหวะนี้ก็คืออย่างที่เรา เคยเรียนให้ทราบนะครับว่า จากสูงสุดเขาก็ต้องกลับลงมาที่ต่ำสุด เมื่อต่ำสุดเสร็จเขาก็ต้องค่อยๆ กลับขึ้นไปที่จุดสูงสุด การเคลื่อนตัวของราคาก็เป็นไปตามจังหวะนะครับ เมื่อต่ำสุดก็ขึ้นไปสูงสุด สูงสุดก็ลงมาต่ำสุด ต่ำสุดก็ค่อยๆขึ้นไปสูงสุด เพราะฉะนั้นตัวนี้เราก็เก็งกำไร แล้วก็ล่าสุดของเขานั้นเป็น จังหวะที่มีไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่างนะครับ ก็จะบอกว่าในวันพรุ่งนี้นั้นมีโอกาสที่ราคาจะพุ่งขึ้นไปเซ็ตก็จะ sideway ขึ้นไปนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่า มีแท่งเทียนมีไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่างนะครับ ก็เหมือนกับว่าราคาวันถัดมาราคาจะเปิดตัวสูงขึ้นไปแบบนี้นะครับ เพราะอะไรครับ เอ็ม เอ ซี ดี ยังคงชี้ออกด้านข้างนะครับ อาร์ เอส ไอ แม้ว่าชี้ลงแต่ก็ยังมีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปด้านบนไปที่ หกสิบ ได้นะครับ ตัวนี้เราก็บอกท่านว่าท่านสามารถที่เข้าเก็งกำไรได้นะครับ ที่ราคา สิบสองจุดห้าศูนย์ นะครับ เป็นเป็น เป็น resistance นะครับ ก็คือท่านอาจจะรับที่ สิบสองจุดห้าศูนย์ แนวต้านนะครับ แนวต้านก็อยู่ที่ประมาณสัก สิบสามจุดหนึ่งหนึ่ง นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดจะ cut loss ก็อยู่ที่ประมาณสัก สิบเอ็ดจุดเก้าเก้า นะครับ หรือ สิบเอ็ดจุดศูนย์เก้าศูนย์ ก็ได้นะครับ เป็นแนว cut loss นะครับ ก็อันนี้เราก็บอกให้ท่านได้ไปพิจารณาดูดีๆนะครับ ทุนต้องใจเย็นแล้วก็ค่อยๆพิจารณาดูนะครับ ถัดมาอีกตัวนะครับ เอ็ม ที ดับเบิลยู นะครับ เป็นจังหวะคล้ายๆกันนะครับ เห็นว่าตรงนี้ก็คือลงต่ำสุดนะครับ คือการเคลื่อนตัวของเขาเนี่ยนะ เคลื่อนตัวไปที่สูงสุดแล้วก็ค่อยๆ sideway ลงมาต่ำสุด ต้องเข้ารับที่บริเวณนี้นะครับ แล้วพอเข้ารับเสร็จท่านต้องอดทนแล้วก็ราคามันจะ sideway up ขึ้นไปที่ตอนนี้ราคาของเขานั้นอยู่ที่ หกจุดห้าศูนย์ นะครับ ซึ่งเป็นจังหวะที่ดีที่ท่านต้องเข้านะครับท่านนักลงทุนครับ เพราะอะไรครับ เห็น volume ซื้อไหมครับ volume ซื้อเยอะเลยนะครับ แล้วราคาย่อลงมานะครับ แล้ว อาร์ เอส ไอ ก็ยังคงอยู่ที่ สี่สิบห้า นะครับ แล้วมีโอกาสที่หักขึ้นไปนะครับ เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ มีโอกาสที่จะโค้งแล้วก็วกกลับขึ้นไปได้นะครับ เพราะมี volume เยอะนั่นเองนะครับ volume เข้ามาเยอะนะครับ เอ็ม ที ดับเบิลยู นะครับ มี volume สองแสน มี value อยู่แสนสี่นะครับ ตัวนี้น่าน่าจับตาดูนะครับ เพราะว่าราคาเขาก็หลังจากที่เขาลงมาตรงนี้เสร็จปุ๊บนะครับ เขาจะต้องมีราคาพุ่งขึ้นไป เข้าใจว่าตัวนี้อาจจะเป็นการ เอ็กซ์ ดี ก็ได้นะครับ ตัว เอ็ม ที ดับเบิลยู นะครับ ราคาก็ย่อลงมานะครับ พอหลังวันผ่าน เอ็กซ์ ดี ไปราคาก็จะพุ่งกลับขึ้นไปนะครับทำกำไรให้กับท่านนักลงทุนได้นะครับ ท่านก็ลองเก็งกำไรดูนะครับเราลองไปดู time frame week สิครับ เห็นไหมครับว่าเป็นจังหวะต่ำสุดก็จะขึ้นไปสูงสุดนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับราคาตัวนี้ก็คือก็จะวิ่งอยู่กรอบสั้นๆนะครับ จากราคา หก บาทกว่าๆนะครับ ก็จะไปที่ประมาณสัก แปด บาท พอ แปด บาทเสร็จก็จะย่อลงมาที่ เจ็ด บาท แล้วก็ขึ้นไปที่ เก้า บาทนะครับ ไป สิบสอง บาทครับสำหรับตัว เอ็ม ที ดับเบิลยู นะครับ ก็มีโอกาสที่จะขึ้นจะลงไปแบบนั้นนะครับนักลงทุนก็ลองพิจารณาเยอะๆนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเราเราก็จะเข้าเก็งกำไรนะครับ เก็งกำไรในที่นี้เราจะก็จะเข้าที่ประมาณสัก หกจุดห้าศูนย์ นะครับนะครับ เป็นจุดน่าสนใจนะครับ แล้วก็แรงต้านทานก็คือไปที่จุดสูงสุดก็น่าจะที่ประมาณสัก เจ็ดจุดห้าศูนย์ นะครับ หกจุดห้าศูนย์ มีแรงต้านอยู่ที่ เจ็ดจุดห้าศูนย์ นะครับ แล้วก็ทำกำไรต่อไปคงต้องถือต่อไปอยู่ที่ เก้าจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ ราคาของ เอ็ม ที ดับเบิลยู นะครับ จะเป็นเช่นนั้นนะครับ ทางนักทุนก็ลองพิจารณาดูนะครับ มี volume สองแสน กับ value แสนแสนสี่นะครับ อันนี้ก็คือทั้งหมดทั้งมวลที่เราเรียนให้ท่านทราบสำหรับวันนี้นะครับ ยังไงสักท่านก็อย่าลืมกดแชร์ กดถูกใจ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันนะครับ ก็อย่าลืมสมัครสมาชิก donate เข้ามานะครับ แล้วแต่ท่านนะครับ หากท่านทำกำไรได้เยอะ ท่านก็ใช้เศษเงินของท่านนะครับ มันเป็นเศษเล็กเศษน้อย เราก็ต้องการที่จะได้ทราบว่าท่านทำกำไรได้หรือเปล่านะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ไงสักก็ไว้พบกันในคลิปถัดไป สวัสดีและขอบพระคุณมากนะครับ